ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความสุขบ้างที่เราพูดเราคิดถึงความสุขสบายนะเราเคยคิดถามตัวเองหรือเปล่าว่าอะไรคือความสุขสบายมีบ้านหรูหราใหญ่โตมีรถยนต์ขี่หลายยี่ห้องมีสวนไม้ประดับมีห้องแอร์มีห้องหลยครามเก็บของเา่าหวดความเป็นเศรษฐีมีตู้เย็นโทรทัศน์มีทุกสิ่งที่ต้องการเหมือนอยู่ในวิมาน มองลงไปที่กระท่อมปลายนาโน้นเนี่ยสามีแบกยอบขันไถกลับจากไร่นามาดื่มน้ำผลขันใหญ่ที่ปรยาตั้งไว้ให้หายเหนื่อยก็ไปอาบน้ำที่ท้องร่องข้างบ้านกลับมาปรยาก็จ,จัดการปูเสื่อเก่าๆที่นอกชานยกข้าวใส่กระมังมาตั้ง ลูกกลับจากโรงเรียนมาถึงแล้วสามพ่อแม่ลูกก็เข้าล้อมบงเสร็จแล้วสาม,มีก็เอามือลูกท้องบอกเออสบายเหลือเกินแถมหยิบยาบวนใบตองแห้งมาหยุดสุกวันขมง่งเศรษฐีมีเงินนี่สบายใจเท่าเขาหรือเปล่าความสุขสบายไม่ได้มาจากที่อื่นหรือว่าสิ่งอื่นมันอยู่ในจิตใจของเรานี่เองถ้ามันพอ มันก็สุขสบายทำไมพอใจจะเอาอะไรมาประเทนให้มันก็สุขไปไม่ได้หรอกคิดให้ดีความจริงในโลกเราเป็นอย่างนี้